คอหวยฮือฮาวิญญาณยายรวยเข้าสิงร่างสาวให้เลขตรงกันเป๊ะกับอ่างน้ำมนต์ตะเคียน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ จากเหตุการณ์บวงสรวงเรือตะเคียนตายพรายนะคะที่ยืนต้นตายพร้อมกันสองต้นระหว่างหลุมศพของยายรวยในป่าช้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่มีชาวบ้านนำมามอบให้กับทางวัดศิวิลัยบรรพตหรือวัดเขาปกล้นนะคะที่ทำพิธีบวงสรวงเชิญดวงวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็วิญญาณยายรวยเจ้าของต้นตะเคียน ต่อมาเรือลำนี้เกิดมีความเฮี้ยน จึงต้องนำมาถวายให้กับวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะทางวัดได้ทำพิธีบวงสรวงอยู่ๆสาวใหญ่ที่เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อร่วมทำพิธีก็เกิดอาการตัวสั่นงันงกพูดเสียงคล้ายคนแก่มีน้ำหูน้ำตาไหลนะคะ เดินมาที่หัวเรือขณะพระกำลังพิธีนะคะใช้มือขวาถูที่หัวเรือพร้อมชูสามนิ้วแล้วก็สองนิ้วนะคะชาวบ้านที่มาทำพิธีต่างยิ้มแก้มปิเลยนะคะเมื่อเลขสามสองตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ และล่าสุดนะคะ ที่วัดเขาปกล้นนะคะ มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งที่บนเขาปกล้นนะคะพบเจดีย์บรรจุอัฐิบรรพบุรุษ หลายอันตั้งอยู่รอบเนินเขาปกล้นนะคะที่หลังพระเก่าแก่ที่สร้างด้วยปูนนะคะพบที่เก็บศพพ่อปุยเจ้าของที่ซึ่งโบกปูนทับลงไว้ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะแล้วก็มีศาลตายายที่ดูน่ากลัวอีกหลังหนึ่งนะคะที่ชาวบ้านในย่านนี้เล่าว่าไม่มีใครกล้าเดินผ่านในยามค่ำคืนนะคะเพราะว่ามักจะเห็นมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลานะคะเหมือนมีคนจ้องตลอดเวลานะคะไกลศาลตายายพบกองไม้เสาตะเคียนหลายสิบต้นวางเรียงรายนะคะจากที่ศาลาเก่าได้ผุพังลงมาตามกาลเวลาแต่เสาทุกต้นยังคงสภาพดีรอผู้มีจิตศรัทธาร่วมบูรณะอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะตกค่ำมานะคะประมาณทุ่มกว่าๆนะคะมีชาวบ้าน เดินทางมายังศาลาการประเรียงสถานที่ตั้งเรือตะเคียนตายพายพบว่ามีรูปปั้นยายรวยที่มีผู้โชคดีถูกหวยเมื่องวดหนึ่งกุมภาหกสี่นะคะคือสามศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะแล้วก็งวดวันที่สิบหกกุมภา ที่ผ่านมานะคะถูกข้างล่างสามเก้านะคะหลังขอโชคขอลาภจากเรือตะเคียน แล้วก็ ยายรวยเรือตะเคียนของยายรวยลำนี้นะคะได้เงินไปหลายแสนบาทนะคะจึงจ้างช่างมาปั้น รูปปั้นนะคะ มาวางไว้ที่ท้ายเรือนะคะรูปปั้นสวยงามตามความเชื่อและความฝันนะคะและกรับปากกับเจ้าอาวาสว่าจะทำพิธีบรรจุหัวใจยายรวยลงรูปปั้นในวันที่สิบสี่เมษายนนี้นะคะ โดยชาวบ้านนะคะที่มารวมตัวกันในครั้งนี้นะคะ มาจากหลายจังหวัดนะคะซึ่งล้วนหอบหิ้วชุดไทยสีชมพูเครื่องสำอางแป้งน้ำอบน้ำหอมมาด้วยนะคะ ควันธูปจำนวนมากล่องลอยตามลมเปลวเพลิงจาก ไส้เทียนในอ่างน้ำมนต์ที่กำลังจะหลับลงทำให้ทุกคนใจจดใจจ่อรอคอย มือก็ไปลูบที่ ทาที่หัวเรือนะคะแล้วก็ท้ายเรือนะคะซึ่งไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เลขปรากฏขึ้นจริงๆนะคะทุกคนใบหน้าเปื้อนยิ้มเลยนะคะมีความหวังเต็มเอี่ยมนะคะ และก็ที่สร้างความฮือฮามากนั่นก็คือว่าเลขที่โผล่ขึ้นมาคือสามสองนะคะสามสองไปสอดคล้องกับ เลขสาวใหญ่ที่ถูกวิญญาณยายรวยเข้าสิงก่อนหน้านี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ยังไปตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์อีกนะคะแล้วก็หลุมศพพ่อปุยนะคะ ซึ่งเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะเลขอ่างน้ำมนต์นะคะทำให้บรรดาคอหวยนี่มีความหวังขึ้นมาทันทีนะคะ ซึ่งหนึ่งในผู้ที่มาขอโชคในครั้งนี้นะคะมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะเดินทางมาจากอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ แล้วก็คุณยายท่านหนึ่งมาจากจังหวัดนนท์นะคะบอกว่าที่มาขอโชคขอลาภจากเรือยายรวยในวันนี้มายืนยันอีกครั้งเชื่อสนิทใจว่าโชคดีแน่นอนนะคะ แล้วคุณยายบอกว่าได้เลขหกห้านะคะ ก็ หลายคนก็หลายเลขนะคะนี่เลยนะคะแต่ว่าเลขสามสองนี่ตรงกันเป๊ะเลยนะคะกับ วิญญาณเข้าสิงนะคะวิญญาณยายรวยเข้าสิงแล้วก็ไปตรงเลขอ่างน้ำมนต์นะคะนี่เลยนะคะตรงหลายจุดเลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ